สวัสดีค่ะ ดิฉันเจ๊อิม เจ้าของร้านตะวันออกหมูหยองตาแสงตะวันค่ะ ร้านตะวันออกหมูหยองของเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมาย อย่างเช่นตัวนี้คือข้าวเกรียบกุ้ง หน้าหมูหยองนะคะส่วนด้านนี้ของเราจะเป็นบรรจุเป็นถุง ก็มีหลากหลายสินค้าหลายอย่าง อันนี้เป็นประเภทข้าวตังนะคะข้าวตังหน้าหมูหยองอบกรอบค่ะ สินค้าขายดี มีหมูหวาน หมูสมุนไพร หมูหยองเทศห้าดาวนะคะหกปีซ้อน สินค้าของเรามีหลากหลายให้เลือก แล้วเราก็มาจัดเป็น gift set สำหรับเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็มีกระเช้าให้เลือกหลากหลาย แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลือกเองก็ได้ค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นข้าวเกรียบกุ้งหน้าหมูหยอง สินค้าไฮไลท์ที่ได้คัดสรรปี สองห้าหกแปด ของปีนี้ได้ห้าดาว และเป็นสินค้าดีเด่นของจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี อยู่เส้นถนนสุขุมวิทนะคะ อยู่เยื้องกับแบงก์กสิกรชลบุรีสอง หาง่าย ที่สนใจเชิญแวะชมแวะชิมได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สาม แปด แปด สาม เจ็ด ค่ะเชิญเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะป้าอิมรออยู่ที่ร้านนะคะ